กราบนมัสการค่ะหลวงตากับ สวัสดีแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ก็หลังจากคราวที่แล้วที่มาหาหลวงตาค่ะ ก่อนวันกลับฟังแม่ชีนุ้ยพูดเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณากายอะค่ะอาการสามสิบสองก็เลยลองกลับไปทำตามดูค่ะ ก็เหมือน ในในในความรู้สึกก็คือคิดว่าพิจารณากายได้ ค่ะเหมือนมันก็ค่อยๆถอดแบบที่แม่ชีบอกเพราะว่าทำตามตอนแรกก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็ทำตามแม่ชีไปวันนั้นก็เลยรู้สึกว่า เออมันก็มันก็ทำได้ค่ะมันก็จะเห็นความหลงไปบ้างแต่ว่าตอนพิจารณากายอ่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้หลุดไปไหนก็คือค่อยๆถอดทีละส่วนออกไปตามอาการสามสิบสองเหมือนที่แม่ชีบอกอะค่ะ แต่ว่าพอออกไปใช้ชีวิตเหมือนการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็หลุด ไปกับการทำงานโฟกัสเรื่องการทำงานอะไรประมาณนั้นไปแต่แค่รู้สึกว่าพอทำการพิจารณากายแล้วอะเหมือนมัน มันอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นค่ะหลวงตาแล้วก็ เหมือนเมื่อกี้นี้ ก็ลองพิจารณากายค่ะมันเหมือนกับพอพิจารณากายไปแล้วเรื่อยๆอะค่ะมันก็บางทีมันก็เหมือนเห็น ตัวเน่า แบบเหมือนมันบวมมันอืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่คือต่อให้ไม่ได้ตั้งใจบางทีมันแวบขึ้นมาเองแบบนั้นค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ถอดอะไรออกแต่ว่า สิ่งที่เห็นคือมันเน่าแล้วมันก็ ค่อยๆแบบในความรู้สึกมันมีหนอนแต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นหนอนแบบนั้นนะคะคือในความรู้สึกอะเหมือนมันมีหนอนไปแล้วมันก็ค่อยๆเหลือกระดูกแล้วกระดูกก็หายไปทีนี้เมื่อกี้เนี่ยค่ะหลวงตา <laughs> คือเมื่อกี้นะมันพิจารณาเองก่อนก่อนทำวัดเย็นนะคะแต่ว่า มันหนูฟัง คลิปที่เหมือนวันที่แจนมาส่งกันบ้าน กับแม่อ้อมพิจารณาแม่อ้อมตอบคำถามอะค่ะแล้วช่วงนั้นช่วงเดียวกันอะมันพิจารณา แบบนี้ของมันเองแล้วมันก็เห็นว่า ก็เมื่อก็ในเมื่อ ไอ้กายเนี้ยมันไม่ได้มี ตอนที่แบบมันหายไปแล้วแบบกระดูกก็ไม่มีแล้วอะค่ะแล้วไอ้ความรู้สึกที่มันปรุงแต่งอะ มันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนี่นาอะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้มันก็แบบ เออหนูก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันก็จะไปยึดว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็เอาไอ้กายสังขารเนี้ยไปทำนู่นนี่นั่นโน่นให้มันได้ดั่งใจแต่ว่าพอเมื่อกี้เนี้ยมันรู้สึกว่าอ้าว เราจะไปเอาอะไรกับมันในเมื่อ ในเมื่อมันก็ไม่ได้มีอยู่แล้วจริงๆมันก็เลยแบบเหมือนทุกอย่างมันเลยเหมือนกันในในวิสังขารเพราะว่า คือถ้ากายมันไม่ได้มีสุดท้ายมันจะเหลืออะไรประมาณนั้นค่ะหลวงตา
ดีแล้ว very good very good ดีมากพิจารณาเข้า พิจารณาเข้าไอ้ไอ้มัน อย่างนั้นแหละ พิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะต้องมาถูกทางแล้วล่ะ
ค่ะ
พิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดสาย
หนูก็ตั้งใจพิจารณาให้ต่อเนื่องแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังต้อง
อืม
ต้องพิจารณาต่อเนื่องใช่ค่ะเพราะว่ามันชอบ
ต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ขาดสายคือ ขาดกระทบกระแทกกระทบกระแท่นนะ
ขาด
เออถ้าเราพิจารณาจะเป็นอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิต คือมันเป็นไอ้ เหตุพิจารณาจนเห็นเป็นภาพตัวเราเลย เป็นมโนภาพตัวเห็นเป็นภาพเลยเป็นภาพเราถ้าเราตายหน้าเปื่อยผุพังมีสภาพเป็นยังไง อุคคหนิมิตก็คือเหมือนภาพถ่ายเห็นเป็นภาพนิ่งปฏิภาคนิมิตก็คือ เอ้มันมันขยายความเน่าเปื่อยผุพังสลายไป ไอ้ต่อเนื่องไม่ขาดสาย อันนี้ ดีมากเลยถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ได้ต่อเนื่องจริงๆนะ แล้วเราก็จะเข้าใจธรรมไปด้วยพร้อมๆกันแหละอย่างที่เราเข้าใจก็ถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าขอให้ต่อเนื่องไม่ขาดสายให้เป็นอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตที่ชัดเจนไปเรื่อยๆอย่างนี้ดี เอ้ย นี่ พระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านมาจากเชียงใหม่ ท่านก็ มาท่านก็บอกว่าท่านก็อยากจะพิจารณากาย ไปลูกศิษย์คนไหนก็หลวงตาที่เชี่ยวชาญเรื่องการพิจารณากายโดยเฉพาะ นอกจากหลวงตาเพราะว่าท่านไม่อยากจะรบกวนหลวงตา ท่านก็เลยจะขอไปคุยกับลูกศิษย์ที่ เชี่ยวชาญด้านการพิจารณากายโดยเฉพาะ อันนี้บอกยังไม่มียังไม่มี มันก็ต้องหลวงตาแหละสุดท้ายพอพิจารณาจะถามเรื่องการพิจารณากายก็ต้องมาลงที่หลวงตา เพราะหลวงตา เดิมพิจารณากายจนเชี่ยวชาญมาก่อน เพราะฉะนั้นในเรื่องความตายเรื่องการพิจารณากายได้พิจารณามาจนเชี่ยวชาญ ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่พิจารณาอย่างนี้ ตลอดเลย จะเป็นอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตที่ตัวเราตายหน้าเปื่อยบุพในแง่ต่างๆถอดอวัยวะอาการตอนที่สองเนี่ยก็ จนในมันระเบิดโลกธาตุไปเลยจนกระทั่งไอ้ ระเบิดร่างกายออกไปแล้วก็มันหายไปเลยตัวร่างกายมันระเบิดหายไปเลยไม่เหลือเดินไปไหนไม่มีตัวตนเลยเหลือแต่จิตเกิดดับอยู่ในความว่างเองเกิดเองดับเองโดยไม่มีคนไปดูจิตอ่ะ จิตมันเกิดดับเองเหมือนแสงหิ่งห้อย ก็จิตก็ไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงก็ระเบิด โลกธาตุระเบิดจิตอีกทีที่ที่ตัวตนทั้งกายและจิตก็ไม่เหลือ เนี่ย อันเนี้ยมันหาคนทำอย่างนี้ไม่ได้คือแม้แต่หลวงตาจะเล่าบ่อยๆแต่ก็ไม่มีคนทำได้ เนี่ยถ้าถ้ามันทำจนถึงระเบิดโลกธาตุระเบิดกาย สลายไประเบิดจิตจนกระทั่งจิตสลายไปไม่เหลือตัวเหลือตนไม่เหลือทั้งกายและจิตที่ยึดมั่นถือมั่นไม่เหลือจนกระทั่งไม่เหลือผู้ยึดมั่นถือมั่น แต่อย่างของหลวงปู่อ่ำธรรมกาโมพระแม่ครูอาจารย์หลวงตาท่านก็ กายกับจิตมันพิจารณาจนกายและจิตมันระเบิดโลกธาตุไปหมดในกายและจิตไม่เหลือได้มันยังเหลือผู้รู้ลอยเด่น เป็นอิสระ แล้วก็ แล้วก็ไปต่อไม่ได้ หลวงตามหาบัวเขียนจดหมายด่วนมาบอกว่าให้พิจารณาผู้รู้ไม่เที่ยง เป็นสังขารไม่เที่ยง ก็ท่านก็เลย ญาณของหลวงตามหาบัวรมโนนี่แก่กล้ามากเพราะว่า หลวงปู่อ่ำธรรมกโมแม่อาจารย์หลวงตาท่านอยู่เพชรบูรณ์ หลวงตามหาบัวท่านอยู่อุดร ท่าน รู้ว่าหลวงปู่อ่ำติดอยู่ตรงผู้รู้ที่ลอยเด่นเป็นอิสระกายและจิตไม่มีอะไรเหลือแต่ผู้รู้ลอยเด่นอิสระแต่ ไม่รู้จะทำยังไงพิจารณาต่อไม่ได้ก็เลย หลวงตามหาบัวท่านมีญาณที่คมแก่กล้ามากแต่ตอนนี้ท่านไม่ได้ติดต่อกันเลย ท่านเขียนจดหมายด่วนมาหาหลวงปู่อ่ำให้พิจารณา ให้เห็นผู้รู้เป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสิ่งเกิดดับไม่เที่ยง ท่านก็พิจารณาจนผู้รู้เป็นสิ่งเกิดดับไม่เที่ยงระเบิด โลกธาตุผู้รู้ อีกทีหนึ่งจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยราบเรียบเป็นหน้ากองก็รู้นิพพาน เป็นพระอรหันต์ไป เป็นที่ยอมรับกันในอยู่ในหนังสือ หนังสือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนังสือบุรพาจารย์ หนังสือหลวงปู่มั่นบุรพาจารย์หลวงปู่มั่น เนี่ยหลวงปู่อ่ำธรรมกาโม ซึ่งหลวงปู่ชาก็เป็นอย่างนี้นะหลวงปู่ชาก็ระเบิดกาย กายทีหนึ่งแล้วก็ระเบิดจิตอีกทีแล้วก็ระเบิดผู้รู้อีกทีราบเรียบเป็นหน้ากองก็ รู้นิพพานไปหลวงปู่ชาสุภัทโท นั้นใน พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราอีกองค์ก็เหมือนกันนะ นี่ท่านยังมีชีวิตอยู่เลยไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อท่านเดี๋ยวพวกท่านไปรบกวนกันท่าน ก็คือท่านก็ระเบิดโลกธาตุระเบิดไปหมดเลย ท่านก็ถึงที่สุดไป งั้นหาคนพิจารณาเก่งจริงๆยาก มันมีคนมาถามหลวงตาเรื่อยว่าลูกศิษย์หลวงตาคนไหนที่พิจารณากายจนกระทั่งมันเป็นความจริง มันหายากนะส่วนใหญ่เป็นมโนแค่มโนมโนนึกความจริงยังไม่ปรากฏ งั้นถ้ามีใครทำได้สักคนโอ้ผมก็เบาแรงหลวงตาไปเยอะใครมาถามไม่ต้องเฮ้ยแรงมาถึงหลวงตาเลยมาถึงตัวหลวงตาเลยเอาไปหาคุยกับลูกศิษย์อะเรื่องเนี้ย ดีนะขอให้ต่อเนื่องไปขาดสายเอาจริงเลยดี
ใช่
ดีดีแล้วก็ วันนี้เป็นทางของพระพุทธเจ้าทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระหลานนะท่านทำมาทางทางนี้เป็นทางที่ลัดที่สุด ในบรรดาหลวงตาเข้าใจนะ
ค่ะ
เป็นทางที่ลัดที่สุด ลัดที่สุด
จริงๆก่อนหน้านี้ที่ฟังหลวงตาเล่าเรื่องพิจารณากายอะค่ะมันก็อยากทำค่ะแต่ว่าตอนนั้นรู้เลยว่าแบบมันมีความอยากที่จะทำมาเลยทำไม่ได้แต่อันเนี้ยมันก็แค่แบบทำไปแบบไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปได้อะไรอะค่ะหลวงตาแล้วก็เมื่อกี้ที่หลวงตาพูดว่า เหมือนตอนพิจารณากายแล้วเหมือนมันมีเราดูอยู่อะก่อนหน้าที่จะมาส่งการบ้านหลวงตาวันเนี้ยค่ะก่อนหน้านี้ที่พิจารณามันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราเห็นตัวเองหายไป เหมือนเหมือนมันมีเหมือนมันมีเราอยู่ตัวหนึ่ง ค่ะเหมือนก่อนหน้านี้มันเหมือนเห็นเรา แล้วก็ดูเราอีกทีหนึ่งที่มันหายไปค่ะตอนนั้นก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะเหมือนมันเห็นว่าแบบอันนี้มันไม่ได้เป็นการพิจารณากายโดยที่แบบมันพิจารณาไปเองแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเห็นว่ามันมีเราอีกตัวหนึ่งตั้งเดเดอยู่แล้วก็จำได้ว่าหลวงตากับทางแม่ชีเคยบอกว่าแบบเนี้ยมันเหมือนมันมีตัวเราไปยึดอีกทีนึงมันก็คือจริงๆตอนนั้นไม่ได้ดิ้นรนอะไรแบบมันมีคำถามแล้วมันก็ก็ทำต่อไปค่ะจนอ๋อ จนแบบมันก็อ๋อของมันเองแล้วมันก็พิจารณาไปมันก็เลยเหมือนเห็นแค่จิตที่มัน ของมันอย่างนั้นค่ะแล้วก็หลวงตาบอกเมื่อกี้เดี๋ยวไปพิจารณาต่อเนื่อง
ก็ก็ถูกต้องแล้วก็ก็ให้แบบนี้แหละมันอันนี้พิจารณากายไปก็เห็นทั้งจิตและผู้รู้ไปพร้อมกัน ก็ถูกต้องนะสุดท้ายก็เห็นทั้งทั้งจิตและผู้รู้เป็นของเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ถูกต้อง ก็คือมันจะเห็นไปพร้อมกันเลยอันเนี้ยถ้าระเบิดก็ระเบิดไป มันก็ต่อเนื่องไปเลยอย่างของหลวงปู่หลวง ไอ้ของหลวงตาเป็นคนมันมันไอ้มันมันคนละตอนกันกายระเบิดกายไปก่อนแล้วแบบเห็นจิตเกิดดับไม่เที่ยงมันแสงหิ่งห้อย ก็มันระเบิดจิตอีกทีหนึ่ง แต่ของหลวงพ่อชาสุภัทโทนั้นท่านรวดเร็ว แต่คุณจะเห็นแบบนี้เห็นทั้งกายและจิตและผู้รู้ จนชัดเจน มันก็ระเบิดทีเดียววุบไปพอมันดูดรวมวุบไปแล้วก็ระเบิดอุ้มไป กายแหลกละเอียดหมดไม่เหลือตัวตนแล้วก็เหลือแต่จิตลอยเด่นเป็นอิสระพร้อมผู้รู้แล้วก็วุบไปทิ้งมันเดินดูดเหมือนดูดเข้าไปในเครื่องดูดอะไรที่มีกำลังแรงวุบไปแล้วก็ระเบิดจิต บึ้มแล้วก็ ไอ้จิตแหลกละเอียดไปหมดแล้วแต่ผู้รู้ลอยเด่นแล้วก็วุบลงไปเลยสามสามขณะจิตต่อเนื่องกัน ก็ระเบิดผู้รู้ ก็ รวดเลยราบเรียบเป็นหน้ากอก็บรรลุนิพพานเลย เนี่ยแต่ของหลวงปู่ อ่ำธรรมกาโมท่านกายก่อน แล้วก็จิต แล้วแต่เหลือไอ้ผู้รู้มาเหลือลอยเด่นมาค้างไว้ มามาค้างไว้มันก็แล้วแต่ว่าแต่สุดท้ายก็คือหมดเลยทั้งกายและจิตและผู้รู้สามอย่างนี้แหละคือไอ้ผู้รู้ถ้ายังเหลือคานจะไอ้มันจะยึดผู้รู้เป็นตัวเป็นตน เพราะฉะนั้นการพิจารณากายเนี่ยมันทำไมมันเร็วและรัดที่สุดในบรรดาความเห็นหลวงตาเนี่ย ก็เพราะว่ามันเห็นทั้งจิตและเห็นทั้งผู้รู้ไปพร้อมกันไอ้ผู้ที่ไปรู้ผู้ไปพิจารณาเนี่ยมันก็เป็นตัวอวิชชาที่ร้ายกาจเหมือนกัน นี่มันก็ไอ้ตัวเนี้ยพอเห็นว่าผู้รู้อันเนี้ยผู้พิจารณาเนี่ยมันเป็นสังขารไม่เที่ยงมันก็ ให้ปล่อยวางผู้รู้ไปเลย มันเพราะในการพิจารณากายมันจึงเร็ว เร็วกว่าในบรรดาทั้งหมด ในบรรดาทุกสายที่หลวงตาลองได้พิจารณามาในสายกายในเวทนาในสายจิตในสาย ในสายดูจิตในสายดูธรรม อันเนี้ยการพิจารณากายเร็วที่สุด เพราะว่าจะประสบการณ์ตรงหลวงตาเองเลยไม่ต้องไปเชื่อใครฟังใคร คือพิจารณากายใช้เวลาแค่สามเดือน พิจารณาเวทนาพิจารณาจิตใช้เวลาสิบปี พิจารณาธรรมใช้เวลาสิบปี นั้น นานมากเลยเป็นสิบสิบปี นั้นหลายหลายท่านที่ดูจิตอ่ะมันถึงใช้เวลานานหลายสิบปี แต่ถ้าพิจารณากายจริงๆอ่ะใช้เวลาไม่กี่เดือนพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละท่านก็ไม่กี่เดือน หลวงปู่มั่นพิระโตก็ยืนยันว่า พวกพิจารณากายจนเห็นอุเป็นอุคคหนิมิตปฏิภาณนิมิตจะนิพพานเร็วที่สุด มันเร็วนิพพานเช็คคำว่าเร็วที่สุดเลยกว่ากว่าทั้งหมดเอาว่าเลยมัน มัน ถ้าใครพิจารณากายได้ จนเห็นกายนี้ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้ก็สุดยอดเลยสลายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟไปเนาะ ในทางนี้น้อยไม่มีลูกศิษย์หลวงตาก็ยังไม่มีใครที่เชี่ยวชาญจริงๆ สอนมาหลายครั้งพูดมาหลายครั้งก็ไม่มีใครทำได้ เพราะว่าเขาไปดูจิตกันไปดูอาการของจิต แล้วเขาก็พอให้ทำจริงๆให้กลับมาพิจารณากายบางคนร้องไห้ซึมเศร้าไปสี่วันสี่คืน หาว่าเขาดูจิตจนว่างนิพพานแล้วยังหลวงตายังบอกให้กลับไปพิจารณากายมันต่ำมากเลย หาว่าหลวงตา สอนให้กลับไปย้อนกลับไปพิจารณาต่ำมากการพิจารณากายต่ำมาก ร้องไห้ไปสี่วันสี่คืนน้อยใจ จนเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมาแล้วหนีหายไปแล้ว หลายคนก็เป็นแบบนี้หาว่าการพิจารณากายเป็นต่ำมากเราบอกว่าดูถูกพระพุทธเจ้ามากเลยนะ พุทธเจ้าตรัสเองนะ พิจารณาทางนี้ทางเดียวที่นั้นจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ สติปัฏฐานสี่ทางอื่นนอกจากนี้ไม่มีกายในกายมันขึ้นก่อนนะ กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมกายมันขึ้นก่อนอันดับแรกเมื่อไม่ผ่านกายแล้วมันก็ยากแล้วตอนนี้ ไปที่จิตเลยมันจะโอ้โหมัน ใช้เวลาเป็นสิบสิบปีนะ หลายคนบางคนหลายสิบปีตายไปแล้วก็เยอะยังไม่ไม่ไปยังไงเลย มันแต่พิจารณากายมันง่ายที่สุดแล้วมันอยากเป็นของที่ เป็นของที่มันเห็นง่ายกว่าจิต กว่านาม ที่เป็นเวทนาที่เป็นจิตที่เป็นธรรมมันเห็นง่ายกว่า เพราะกายนี่มันมันเห็นชัดกว่าแยกถ้าเป็นอุปาณิมิตปฏิภาณนิมิตในร่างกายตนเองแล้วเร็วที่สุดแต่คนบางหลายไม่เข้าใจว่ามันว่าต่ำที่สุดแล้ว อันนี้เข้าใจผิดนะอันนี้เข้าใจผิดไปแยกเอาเองนะพระเจ้าไม่ได้แยกแบบนั้นนะพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็ไม่ได้แยกแบบนั้นถ้าพิจารณาแล้วก็บรรลุนิพพานกันไปเป็นแถวเป็นแนวนี่มันทางของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายแต่เรากลับว่าต่ำไปดูถูกธรรมพุทธเจ้าพวกนี้นี่ใช้ไม่ได้ งั้นเอาจริงเหอะ มันหาคนยากเพราะมีคนอย่างพระท่านมาถามหลวงตาอยากจะหาลูกศิษย์หลวงตาที่ เก่งเชี่ยวชาญเรื่องการพิจารณากายเป็นเป็นเหมือน major ถ้าเป็นหมอก็คือเรียน major ทางด้านนี้โดยเฉพาะเรื่องพิจารณากายบอกไม่มีไม่มี ไม่มี ถ้ามีก็จะให้ไปหา ไม่มีแล้วก็ต้องมาลงที่หลวงตาหมดนะมันก็ต้องมาสอนเองหมดนะ แต่สอนแล้วก็ไม่มีคนทำได้จริงๆเพราะว่า พอได้พิจารณากายไม่กี่ทีก็ไปดูจิต มันก็เลยไม่มีใครเชี่ยวชาญด้านจิตได้การพิจารณากายจริงๆคือมันจะพลาดอะคือพิจารณากายไม่กี่ทีก็ไปดูจิตแล้วสุดท้ายก็ไปเข้าจิตว่างแล้วก็กลายเป็นต้องไปกินยาเข้าโรงพยาบาล พอเมื่อไหร่เข้าไปดูจิตปุ๊บมันก็จะไปพบจิตมันก็จะไปสร้างภพของจิตว่าง ในจิตเดิมแท้ตอนนี้ก็ต้องไปกินยา มันก็เลยพลาดไป หาคนที่ใจแข็งๆพิจารณากายจริงๆไม่ได้ยาก ถ้าคนที่ทำได้ก็สนับสนุนเลยเพราะว่า มันจะเป็น major ที่จะเป็นวิชาเอกก็เรียกวิชาเอกของปริญญาเอกก็เรียกวิชาเรียนวิชานี้เป็นวิชาเอกหรือแพทย์ก็ไปเรียนแพทย์ที่ทางเลือกพิเศษใช่ไหมก็เรียกอะไร เฉพาะทางเออเฉพาะทาง เฉพาะทางเลยแต่เรื่องกายดีมันพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็เล่าให้ฟังแต่ละองค์ก็พิจารณากายทั้งนั้น ที่บรรลุนิพพานนะถ้าเล่าให้เราฟังเลย เล่าให้ฟังหลายรอบ หลวงปู่อามที่ท่านมรณภาพนี่โอ้ยท่านก็เล่าอยู่แล้วเล่าแล้วเล่าอีกเล่าแล้วเล่าอีก เล่าเหมือนกันทุกรอบเลยเหมือนกันทุกรอบ
ขอบคุณค่ะหลวงตาจะกลับไปต่อเนื่อง
เอออันนี้เราเราฟังมาจากพระอริยสงฆ์เองเลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้จำมา เราก็ปฏิบัติเองเราก็เราก็ปฏิบัติเอง มันจึงไม่ต้องไปจำมาปฏิบัติเองเลย ไอ้พิจารณากายไม่สามเดือนไม่เกินสามเดือนสองเดือนครึ่งอย่างนั้น ระเบิดโลกธาตุหมดเลยระเบิดกายหายไปหมดเลย เหลือพิจารณาจิตอีกทีเพราะว่าไม่ไม่พอพิจารณาจิตไม่มีคนไปพิจารณาแล้วเพราะกายมันหายไปเลยเหลือแต่จิตเกิดเองดับเองให้เห็นเองในในอากาศ จิตไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงจิตไม่มีตัวตนระเบิดไปหมดเลยปั่นป่วนทั้งโลกธาตุ นะเอาจริงเลยตรงนี้ดีมากดีมากสนับสนุน
ครับขอบคุณหลวงตาค่ะ
เออแต่ก็สงสัยพิจารณาไปสงสัยที่ขัดอะไรก็มาถามนะเพราะว่าเรื่องการพิจารณาการเนี่ยหลวงตาเรื่อง ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันระดับหนึ่ง เป็นวิชาอะไรนะเป็นทัศเหมือนกับแพทย์ทางเลือกเลย แพทย์ทางเลือกหลวงตาเลือกก่อนเป็นทางแรกเนี่ย พิจารณากายนี่
<laughs> ชอบชอบ ได้ค่ะขอบคุณหลวงตาที่เมตตาค่ะ
เพราะว่ามันนะ พอพิจารณาแล้วโอ้โหมันมากเลยพิจารณากายเนี่ยมันจริง
มันสนุก
เขาพวกคนนั้นบอกว่ามันมันยังไงวะ ไม่พวกเพื่อนๆมันยังไงวะมันจริงๆไม่รู้เป็นไร พอได้ลงมือพิจารณากายแล้วมันจริงๆเลยแยกทุกส่วนในร่างกายละเอียดผุยผุยผุยผง ไอ้เป็นอะไรรถเชียงกงเลยที่แยกเขาซื้อไอ้รถเก่าจากเชียงกงมาแล้วก็มาถอดอะไหล่ขายหมดนะ จนกระทั่งถึงน็อตตัวถอดไปจนถึงเล็กที่สุดจนน็อตตัวเดียวเขาก็ถอดออกจนกองพเนินเลยไม่รู้เป็นรถรถอะไรเลยไม่รู้ไม่รู้รูปร่างของรถเลยคือกองเป็นเหมือนกองขยะเลยเขาถอดอะไหล่ขายหมดเลยนั่นแหละถอดอะไหล่ร่างกายเราอาการสามสิบสองอะกระดูกเนี่ยพุทธเจ้าถอดออกจนถึงสามร้อยท่อนเนี่ยกระดูกโครงร่างเราเนี่ยถอดออกถึงสามร้อยท่อน ถอดกองออกหมดเลยเหมือนกองอะกองขยะเลยแต่แล้วไฟเผาไอ้จุดไฟเผาเท่าไหร่ก็ไม่ไหม้สักทีวะจุดเท่าไหร่ก็ไม่ไหม้ พอดีเลยมีรถบดถนนมา มาบดถนนอยู่หน้าบ้านเลย ไอ้กำหนดเอารถบดถนนอะมาบดทับไอ้ ไอ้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  อาการสามสิบสองกระดูกเราเนี่ยแหละ บดบดไปบดมาบดไปบดมา มันเลยคิดดูได้เอารถบดถนนมาบด กระดูกเราจะเหลืออะไรก็เลยกลายเป็นขี้ดินไปหมดเลย กลายเป็นดินไปหมดเลยมาจากดินกลับคืนสู่ดินไม่เหลืออะไร เลยมันง่ายขึ้นนะ นี่ง่ายขึ้น แล้วแต่ว่าอุบายใครอุบายมัน เราจุดไฟเท่าไหร่ไม่ติดสักที ก็เลยเอารถบดถนนมาบด บดเลยเอาขวานสับก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็ยังไม่ไม่ละเอียดพอสับ กระดูกออกเห็นเลือดในกระดูกเยื่อในกระดูกไขมันในกระดูก ไม่เหลือกระดูกเลยแต่มันก็ยังกระดูกมันมันแบะออกแตกออกมันก็ยังเป็นกระดูกอยู่นั่นแหละ มันยังไงมันไม่หมดไม่ป่นมันขี้เป็นขี้ดินเนี่ยไม่เป็นเป็นผงธุลีเป็นดินเอารถบดถนนมาบดเรียบเสนียเสร็จเลย ป่นไปหมดเลยเนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำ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  เนี่ยแล้วก็ เวลาพิจารณาตายเน่าเราเน่าเนี่ย เหม็นเป็นตลบอบอวนไปหมดเลยเป็นแบบคล้ายๆประกอบฉากเลยมันเหม็นแบบเนี้ยนึกว่ามีหมาตายมีงูตาย เอ๊ะทำไมมันตายทุกวันวะเนี่ยเหม็นมากเลย เราก็เหม็นอึบเลยแล้วก็เดินอยู่คนเดียวกลางคืนมืดๆมันก็เหมือนกับขนหัวลุกเฮ้ยมันประกอบฉากเลยเฮ้ยมันทำไมแบบนี้วะมันออกมาเดินจงกรมทีไรกลางคืนมืดๆแล้วก็เดินอยู่คนเดียวจนถึงสว่างทุกวัน สามเดือนเนี่ย มันก็อู้ มันทำไมเหม็นอย่างนี้วะขนลุกเลยขนลุกขนหัวลุกเลยเออพอกำหนดเลยพิจารณาก็จริงๆที่ว่ามันเป็นอะไรของมันนะทำไมมันเหม็นทุกวันเลยเหม็นเน่ามากเลยแบบเน่ามากๆเลยแบบว่าติดชิดตัวเองเลย เน่าเหม็นมากเลยก็เลย แผ่เมตตาไปให้ หายแวบไปเลยที่เหม็นเน่าหาย พอหายแล้วก็เดินจงกรมไปอีกเดินเดินพิจารณาไปอีกเดินจงกรมไม่ได้ทำมันนิ่งๆเฉยๆอะไรหรอกพิจารณาทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละพิจารณาความตายต่อเนื่องไม่ขาดสายเน่าเปื่อยผุพังเนี่ยพิจารณาทั้งวันทั้งคืนพอ สักพักเหม็นอีกเอ้ย ก็เพิ่งแผ่เมตตาไปทำไมมันเหม็นวะเนี่ยเหม็นเน่าอีกแล้วเหม็นเน่า ประกอบฉากกับพิจารณาเน่าไอ้มันเลยเหมือนเน่าจริงๆไอ้ตัวเนี้ยเหม็นมากเลยเลยกลายว่าพิจารณากลางคืนพวกนี้มาช่วยประกอบฉาก
โฟร์ดีค่ะ
ให้เน่าเออ
หลวงตาคะหนูขอถามนิดนึงค่ะคืออย่างเอ่อ ตอนที่หนูฟังแม่ชีนุ้ยตอนที่แบบทำพิจารณากายแล้วมันสลายไป หมดอย่างเงี้ยค่ะตอนเหมือนเขาใช้คำว่าอะไรนะคะโอโลมปฏิโลมอะไรสักอย่างเราต้องเอาประกอบกลับคืนมาหรือเปล่าคะ
เออก็ก็ก็คือ พอมันสุดแล้วไง มันสุดสลายไปกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟไม่เหลือตัวตนแล้ว เวลาจะพิจารณาใหม่มันก็ต้องมาประกอบเป็นร่างแล้วก็พิจารณากลับไปใหม่อีกประกอบเป็นร่างเดิมแล้วก็กลับพิจารณากลับไปใหม่เงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกกัน ไอ้ตอนที่มันกลับมาเป็นร่างเดิมก็เรียกว่าอนุโลมปฏิโลมกลับไปกลับมา
เพราะว่า
แล้วก็กลับไปแล้วก็พิจารณากลับไปอีกเน่าอีกสลายกลับคืนสู่ธาตุเนี่ยทั้งทั้งคืนเนี่ยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องกันเลย ข้างในเป็นเป็นอุกานิมิตปฏิภาคนิมิตเลยแม้แต่กายขันธ์ห้าทำงานอยู่แต่ข้างในก็แอบพิจารณา ต่อเนื่องไม่ขาดสายเลย พิจารณามันมันมันพอมันมันแล้วมันเป็นอุกานิมิตปฏิภาคนิมิตมันไม่อยากเลิกมันทั้งวันทั้งคืนเหมือนเหมือนติดเลย เหมือนติดอะไรสักอย่างมันไม่อยากเลิกมันก็พิจารณามันมันมันยิ่งพิจารณาไปมันยิ่งโอ้โหแบบ กายเบาใจเบายิ่งยิ่งลงถึงใจแล้วมันยิ่งกายเบาใจเบาเหมือนตัวมันจะหายเหมือนตัวมันจะลอยไปเลยมันยิ่งเบายิ่งเบายิ่งเบาไอ้เหมือนตัวมันจะหายเหมือนร่างกายมันจะลอยได้เลย ยิ่งเบามากก็รู้ว่าโอ้โหมันถูกส่วนเลยมันถูกส่วนพิจารณาถูกส่วนแล้วตอนนี้พอถูกส่วนก็โอ้โหแบบว่าไม่อยากเลิกเลยไม่อยากไม่อยากเลิกตอนนี้มันก็ เดี๋ยวสุดท้ายมันก็รู้แล้วรู้แก่ใจว่า เออ มันปลงปล่อยวางวาบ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 ถึงใจยิ่งพิจารณามันปลงยิ่งปลงปล่อยวางวาบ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 ตั้งแต่มันมันแห้งไปถึงตั้งแต่หัวจดเท้า เลย มันรู้แล้วว่าโอ้ยไอ้งานพิจารณาแบบนี้มันก็ เดี๋ยวก็จะไม่เดี๋ยวก็จะจบสิ้นการพิจารณาแบบนี้แล้วเพราะว่ามันมันปลงไปหมดแล้วปลงวาบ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 สุดท้ายจริงมันก็ระเบิดเอาไปเลย ระเบิดโลกธาตุไปหมดตกตะลึง แล้วพอพิจารณาอีกมันไม่ยอมพิจารณาแล้ว ทำไม่ยอมพิจารณา พอคิดพิจารณาเรื่องเรื่องเดิมเรื่องความตายหน้าเปื่อยผุพัง คิดปุ๊บดับเลยคิดปุ๊บแล้วก็ดับเลยเอ๊ะทำไมคิดไม่ได้วะโมโห เฮ้ย ก็พิจารณาอยู่เป็นเดือนๆทำไมคิดได้วะทำไมจะพิจารณาสักหน่อยไม่ได้ ทำก็บอกว่าเจ้าอิ่มกินข้าวอิ่มในเรื่องความตายท้องจะแตกแล้วเจ้าจะกินอีกคำได้หรือแน่จริงเจ้ากินให้ได้สิ พอทำพูดกันนี้ปุ๊บเราก็บอกว่าเราจะกินได้ดู แล้วเราก็พิจารณาพอคิดปุ๊บหายแวบคิดปุ๊บหายแวบเกิดดับพร้อมกันเราจึงรู้ว่าเออที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าเกิดดับพร้อมกันเป็นแบบนี้เว้ยพอมันพอคิดเสี้ยววินาทีที่คิดขึ้นมามันดับพร้อมมันไม่ยอมให้ดับไม่ยอมให้คิดเลยสุดท้ายมันคิดไม่ได้เลยมันเหมือนคิดแล้วเป็นแบบคิดแบบแห้งๆพยายามจะคิด เอ๊ะมันไม่ขึ้นวะพยายามจะคิดมันแห้งๆอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ยอมแพ้ แล้วก็ ตัวก็หายไปเลย แล้วตอนนี้ก็ไม่มีหัวไม่มีหัวไม่มีขาไม่มีแขนไม่มีตัวเดินไปไหนต้องจับหัวจับแขนจับขาจับตัวอยู่ตลอดเพราะว่าเฮ้ยตัวไม่มีมันหายไปไหนวะมันหายไปไหนมันไม่ชินเลยมันเหมือนกับเป็นอากาศธาตุเดินไปไหนเป็นแต่อากาศธาตุไม่เป็นแบบนี้เป็นสัปดาห์ มันไม่ชินจนกระทั่งพอเริ่มหลังๆก็เริ่มชินเพราะมันไม่มีน้ำหนักเลยแต่ไม่มีน้ำหนักก็คอยไปชั่งกิโลเลยพอพอขึ้นตั้งชั่งกิโลก็เท่าเดิมพอลงจากกิโลไม่มีน้ำหนักโอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะพอ เอามือจับตัวก็มีตัวแต่พอจับแขนจับขากับหัวตัวยังอยู่เว้ยแต่พอไม่จับหายไปไหนวะเนี่ยไม่มีอีกอุ้ย เป็นอยู่อย่างนี้แหละมันเหมือนเดินไปเนี่ย เหยียบหญ้าไม่ไม่ยับเลย มันไม่อยากจะเดินมันเหมือนกับลอยไปตามยอดไม้จากยอดหนึ่งยอดหนึ่งเป็นความรู้สึกนะไม่ได้ลอยจริงๆความรู้สึก เอออย่างเงี้ยเอ๊ะแต่เป็นแบบเนี้ยไม่ไม่ชินนะ อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ดีมากเลยคุณมันเป็นคุณอนันต์ในการพิจารณากายเนี่ยโอ้โห มันมันต้องเห็นจิตต้องเห็นผู้รู้ไปพร้อมกันนะ อันนี้ชัดมากดีมากเลย นี่แม่ชีนุ้ยอ่ะในบรรดาที่ลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยแม่ชีนุ้ยเนี่ยพิจารณากายละเอียดที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ที่ปฏิบัติพิจารณากายละเอียดที่สุดแต่ยังไม่ระเบิดโลกธาตุ เพราะว่า แม่ชีนุ้ยบางทีท่านไปเห็นไอ้ ไปเห็นจิต แล้วก็ไปเห็นไอ้ไอ้ผู้รู้ไม่เป็นสังขารปรุงแต่งไม่เที่ยง มันจะเข้าไปสู่ความที่ยึดบ้านถือบ้านโดยมันไม่ได้มาผ่านกายจริงๆกายจริงคือแต่พิจารณากายอะละเอียดมากแต่พอพิจารณากายไปเห็นจิตเห็นผู้รู้ไม่เที่ยงเหมือนเราเงี้ยเลยสุดท้ายมันไม่ได้มันไม่เวลาเวลามันจบมันไม่ได้จบที่กายมันไปจบที่ เห็นจิตและเห็นผู้รู้เป็นสังขารปรุงแต่งมันเลยไม่ใช่เป็นเพียวๆเป็นเรียกว่าวิชาเอกเพียวๆเป็น เฉพาะทางเลือกเพียวๆมันผสมทางอื่นเข้าไป มันเลยไม่กลายเป็นแบบว่าวิชาเอกเป็นเมเยอร์ทางเดียว แต่ไม่เป็นไรแล้วก็เห็นไปพร้อมๆกันเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมันขอให้พ้นทุกข์พอเป็นพอ ไม่ใช่ต้องไปไปล็อกสเปคไว้ว่าเราจะต้องเอกแค่กายอย่างเดียวไม่ใช่คือถ้ามันเห็นชัดก็เอาไปเลยคือคือมันพ้นทุกข์ไปก็ใช้ได้ละ สิ้นยึดทางกายจิตและก็ผู้รู้สามอย่างนะสิ้นยึด กายจิตผู้รู้ก็นิพพาน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ผ่านทางนี้มาอย่างนั้นท่านเล่าให้ฟังก็เป็นอย่างนั้น
ขอบคุณค่ะ
สงสัยอะไรอีกไหม
อีกนิดนึงได้ไหม
ก็พิจารณาเข้าก่อนเนาะสงสัยแล้วมาถามแล้วกัน ดีมากดีมาก
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ